ที่วัดสว่างสามัคคีตำบลสระกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสมเจตเปรื่องนุชนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 66 พรรษา 28 กรกฎาคม 2561 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีเทพและประชาชนชาวอำเภอศรีเทพกว่า 500 คนร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันจากนั้นในช่วงเวลา 19 นาฬิกานายสมเจตเปรื่องนุชนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลร่วมขับร้องเพลงสดุดีจอมราชาโดยมีส่วนราชการทหารตำรวจกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษาพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีกว่า 500 คน